เราจะเข้าใจถึงความหมายแล้วก็คุณค่าแล้วก็ประโยชน์ของศาสนาที่ถูกต้อง แต่ถ้าเรามีความทุกข์แบบนี้เราจะอาศัยการอธิษฐานและให้อภัยอย่างเดียว
ค่ะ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 
โดยอาศัยการเป็นบาทฐานของเราก็คือเราถือศีลนี่แหละเราถือศีลเพราะว่าเรารู้สึกว่า มันมันมันทำให้เรารู้สึกขุ่นมัวจิตใจแล้วเราต้องการที่จะมีความสุขก็คือความความหมายของความสุขของเรานั้นก็คือบางทีอาจจะไม่ใช่หมายความว่าเราจะได้เงินก้อนนั้นคืนก็ได้
ค่ะ
แต่ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันเป็นทุกข์จังเลยด้วยความอยากได้แต่ถ้าสมมติว่า หนูรู้สึกว่าหนูได้ฝันดีสักสักวันหนึ่งหนูก็จะรู้สึกว่าหนูมีหนูมีกำลังใจแปลว่าเงินมันก็ไม่ได้เป็นบาทฐานสำคัญว่าจะต้องได้คืนแปลว่าคุณต้องการความสุขในชีวิต
ค่ะ
เนาะถูกต้องเนาะเพราะว่าอ่าของหนูนี่เท่าไหร่จ๊ะ
อะไรอ๋อ
ของหนูนี่เท่าไหร่
ไอ้ที่เสียไปใช่ไหมคะ
อ่า
เงินไทยประมาณหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเงิน
อ่ะ
เงินลิงเฉพาะเงินต้นห้าหมื่นห้าพันลิง แล้วก็ อ่า ดอกเบี้ยด้วยเพราะว่า
อืม เอาตีไปสองแสนถ้วนไหมตีไปสองแสนได้ไหมเอาตีไปสามแสนดีกว่าเอาเยอะๆ
อุ้ย ไม่ได้เกือบล้าน
เกือบล้านเหรอ
อ่าเฉพาะต้นนะคะเพราะว่า
อืม
อ่าตาแกน่ะไปกู้มาให้เขาเพราะเขาขอขอยืม
อืมสับสนไปมาไปมาโน่นนี่นั่นอะไรหลายอย่าง
ค่ะ เขาเอาความทุกข์มาโยนให้เขาบอกว่าเดือนเดียวแล้วก็ไปกู้มาช่วยเขาแล้วก็สี่เดือนแล้วก็ไม่ไม่ไม่ช่วยแกไม่ส่งแกคืน
อืม
แล้วก็ อ่า ธนาคารก็อัพอัพอัพขึ้น
อ๋อนี่คือ
จนเขาจะยึดบ้านยึดรถแล้วอะไรเงี้ย
เออเออเอออย่างนี้เห็นอย่างนี้เยอะแบบนี้เยอะแบบนี้เยอะ
อืมอืม ค่ะ
แบบ